สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆ มาให้อย่างมากมายเลยเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะสำหรับคลิปนี้เรียกได้ว่า มา react กันหน่อย react อะไรเอ react สัมภาษณ์ Bazarr ฮ่องกงค่ะ เป็นงานเก็บตกนะ อันนี้เอเก็บตกเอง เพราะว่าช่วงนั้น งานยุ่งมากคือพี่หลิงมารัวๆทำไม่ทันนะ บางทีสัมอะไรดูแล้วแหละ แต่ยังไม่ได้มีโอกาสมา react ก็เลย react ซะเลยนะ เชื่อว่าหลายท่านที่ดูไปแล้วอาจจะลืมไปแล้ว หรือหลายท่านที่ยังไม่ดูก็มาดูมามุงกันตรงคลิปนี้ได้เลยค่ะ ก็คือย้อนกลับไปในงานวันแฟนมีตฮ่องกงครั้งที่2เนอะถ้าจะไม่ผิดก่อนขึ้นแฟนมีตก็มีสัมภาษณ์ให้กับนิตยสาร Bazarr ฮ่องกงนะคะ คราวนี้ก็นัวกันเลยค่ะ ทั้งพี่หลิงกับน้องออมก็นัวกันแบบอินเตอร์เลยนะ น้องออมก็อังกฤษกับไทยนะคะแล้วพี่หลิงก็เอาหมดอะค่ะทั้งกวางตุ้งทั้งไทยนะคะโอ้เรียกได้ว่าคือต่อไปนะจะฟังน้องหลิงน้องออมสัมภาษณ์คือคุณต้องหูอินเตอร์ด้วยอะคุณอย่างน้อยๆคุณต้องได้อังกฤษกับจีนนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะได้แบบว่านะรู้ว่าน้องเขาพูดอะไรใช่ไหมคราวนี้มันมีสัมภาษณ์ Bazarr เอางี้ เออาจจะไม่ได้เอาเป็นวิดีโอมาลงนะ ขอเป็นเสียงละกันมารับชมมาย้อนฟังกันหน่อยว่าน้องหลิงน้องออมสัมภาษณ์ไปว่ายังไงกันบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Hi Bazarr Hong Kong, it's me, Orm Kornnaphat, and
Ling Ling Kwong. Yeah, it's me.
Actually, I have a place that I really want to go, but I have a chance to go yesterday. It's a Tokaloka toy shop.
Yeah, it's a toy store.
Like it's a toy store, and I really like the toys, as you know.
Yeah.
So just that. What about you?
我其實我咧好中意去主題公園，咁其實好細個就中意去海洋公園啦。咁但係咧一直都未去過迪士尼樂園新開嘅 Cousins 一個，但我仲未去到。但係今次都係冇時間去，咁下次咧，下次有時間嘅話就會下一次去做 Elsa。
ที่เธอบอกอยากไปปะ
ใช่ที่เป็น
ปราสาทน้ำแข็งอะนะ
ใช่ที่มีแค่ฮ่องกงมีอะไร
ออมฟังแล้วออมแบบใช่ไหมใช่แน่เลย
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง2025年我希望係一個美好嘅一年啦。咁然之後就希望可以多啲出去國際，同埋希望自己食極都唔肥，可以食盡呢個世界上所有嘅美食。
Beside the series and the movie,
You have a movie in Thai.
I no, yeah, beside that, I really want to take care of myself more. I really want to exercise more and eat well and sleep well.
อือฮึ
<laughs> So yeah, that's that.
อืม
That's my new goal. Just to take care of myself.
我仲想拍香港電影，喺香港拍電影應該係一個唔錯嘅 idea。Okay，
เธอพูดว่าอะไรอ่ะ
ไม่บอกต้องไปดู
โอ้ย
ภาษา 香港嘅讀者，
ภาษาฮ่องกงตกแจ บ๊ายบาย
拜拜。哇
Mostly I will be the one who like always cold. Like that and like put my hand like this.
Under my underarm.
Yeah.
No, <laughs> not today. <laughs>
แล้วก็นี่แล้วค่ะนะคะ ก็ส่วนมากจะสัมภาษณ์เอชอบนะ มันเกี่ยวกับมันทำให้เราได้รู้ความรู้สึกนึกคิดของน้องอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบไปยังไงแล้วเติบโตไปถึงไหนกันแล้วนะคะ ความคิดความอ่านมันเปลี่ยนไปทุกวันละค่ะนะคราวนี้จากสัมภาษณ์นี้เรามารู้อะไรกันบ้าง อ่ะก็น้องออมก็ปกติบอกว่ามาฮ่องกงครั้งนี้ก็ดีใจเนอะที่ได้ไป อาร์ตทอยใช่ไหมไป store ก็ได้ไปเลือกของที่น้องชอบนะคะเป็นช่วงเวลาที่พี่หลิงตอนนั้นก็คือแยกไปถ่ายโฆษณาติ่มซำอะเนอะเท่าที่ทราบกันนะคะแล้วส่วนพี่หลิงก็บอกว่าโอ้พี่หลิงอะอยากไปดิสนีย์แลนด์ในส่วนของที่เป็น Frozen ใช่ไหมพี่หลิงบอกแต่ครั้งนี้ไม่มีเวลาจริงๆเดี๋ยวจะจดเอาไว้ว่าเป็นสิ่งที่ The Must ต้องทำในทริปหน้าครั้งหน้าถ้ากลับมาฮ่องกงจะพยายามทำให้ได้พี่หลิงใช้คำว่าพี่หลิงพูดเป็นกวางตุ้งใช่ป่ะพี่หลิงใช้คำว่าจะต้องคล้ายๆว่าทำเป็นเอลซ่าก็คือเข้าใจป่ะที่บางคนหลายคนบอกว่าพี่หลิงอะไม่ใช่เกย์ไม่ใช่ straight อะไรหรอกไม่ใช่มีบางคนมีบางเสียงเขาบอกว่าพี่หลิงก็เป็นผู้หญิง straight นั่นแหละนะคะผู้หญิงจ๋าเลยบางคนยังไม่เชื่อในความสัมพันธ์ของน้องหลิงกับน้องออมว่าเป็นจริงไงเหมือนแบบเจเจกับหมวยหมวยอย่างเงี้ยหรอเจเจกับหมวยหมวยอย่างเงี้ยหรอแบบเป็นพี่น้องเขาไม่ใช่อะไรหรอกพี่หลิงหวานจ๋าจะตายเอเคยไปเห็นมาคอมเมนต์หนึ่งเป็นเพื่อนร่วมมหาวิทยาลัยกับน้องหลิงแต่ไม่ได้เป็นเพื่อนสนิทนะก็คืออยู่ในมหาลัยเดียวกันเคยทำกิจกรรมร่วมกันที่เอเคยทำมาคลิปหนึ่งอ่ะถ้าใครได้ดูคลิปนั้นก็จะรู้ว่าเพื่อนในมหาลัยตอนนั้นมีโอกาสได้ทำกิจกรรมกับน้องหลิงแล้วก็บอกว่าพี่หลิงอ่ะเป็นสาวหวานนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นแบบไม่น่าจะ รักผู้หญิงด้วยกันอะไรประมาณนั้นพี่หลิงเป็นสาวหวานเนี่ยจนมาถึงล่าสุดพี่หลิงก็ตอกย้ำความหวานเข้าไปคือครั้งหน้าจะต้องทำเป็นเอลซ่าคือแต่คุณมันก็ไม่ได้หมายความว่าพี่หลิงจะไม่ได้ชอบผู้หญิงก็ได้นะมันคือคุณเข้าใจป่ะโลกตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงไปมากคือความหวานของพี่หลิงที่อยากเป็นเอลซ่าแต่ในขณะเดียวกันถ้าพี่หลิงจะรักใครสักคนพี่หลิงก็ไม่เลือกเพศหรอกค่ะเอเข้าใจว่าอย่างนั้นนะแต่ถามว่าพี่หลิงเป็นสาวหวานไหมสาวหวานจ๋าเลยค่ะส่วนน้องออมสาวหวานไหมก็สาวหวานจ๋าเหมือนกันน้องออมเนี่ยจะออกในแนวบางทีนะจากที่ผ่านมาบางทีก็จะแต่งตัวเป็นลุคบอยๆบ้างแต่ด้วยความดังที่มาในบทน้องเอิญก็เลยหลังๆก็เลยแต่งหวานบ้างแต่ถ้าสบโอกาสแต่งตัวแบบว่าของตัวเองเมื่อไหร่จะออกแนวบอยๆนะคะแต่จริงๆแล้วความรู้สึกนึกคิดของน้องคือหวานเจี๊ยบสาวจ๋าเด็กน้อยเด็กผู้หญิงเลยแหละน้องออมนะส่วนพี่หลิงอ่ะด้วยบทบาทของหมอฟารดาแล้วก็จากพี่ตะวันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอาจจะทำให้บทบาทพี่หลิงอ่ะอาจจะต้องดูแมนแมนฉันปกป้องนางเอกได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่หลิงก็โดยสไตล์ดั้งเดิมสาวฮ่องกงเขาก็จะไม่มีจริตเหมือนสาวไทยนะต้องบอกอย่างนี้นะจริตสาวฮ่องกงเขาจะไม่อ้อเอะอ้อเอะอ่อนๆเสียงอ่อนๆไม่มีนะถ้าคุณไปดูเขาจะไม่มาเสียงออดเสียงอ้อนเสียงเล็กเสียงสองเสียงสามเสียงสี่เขาไม่มีนะเขาก็เสียงแบบเสียงเดียวเหมือนพี่หลิงอย่างนี้แหละ นะคะแต่พี่หลิงอะเนื่องจากมาอยู่ไทยนานนะก็อาจจะเริ่มนะก็จะมิกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าใครรู้จักสาวฮ่องกงสาวจีนเนี่ยเขาจะไม่มีเสียงสองเสียงสามนะคะมีแต่ประเทศไทยเราประเทศแถบนี้นั่นแหละที่เสียงสองเสียงสามออดอ้อนนะแต่ลึกๆแล้วพี่หลิงก็สาวหวานเพราะว่าเข้าวงการมาก็หวานหน้าก็หวาน จนตอนหลังเริ่มมาแมนมากขึ้นจากบทบาทที่ต้องเป็นคล้ายๆพระเอกที่จะต้องปกป้องนางเอกก็เลยอาจจะดูแมนซึ่งความแมนในตัวพี่หลิงก็มีมาแต่ไหนแต่ไร จะว่าความแมนหรอก็คือเป็นผู้หญิงที่ต่อโต๊ะต่อเฟอร์นิเจอร์อะไรเองทำพัดลมเองอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเฟอร์นิเจอร์หรือตู้อะจำไม่ได้ที่พี่หลิงเคยให้พูดไว้ในทีทีอะตอนนั้นไลฟ์สดแต่จะเอาจริงๆมา สาวจีนปกติถ้ามีเชื้อสายจีนก็อย่างนี้ละค่ะโดยปกติที่เห็นโดยส่วนมากนะเอก็เป็นเอก็ต่อเองซื้อมาแหมคุณเหตุการณ์มันก็บังคับป่ะโลกยุคนี้เราจะมาจ้างใครต่อถ้าเราไม่มีผู้ชายเราก็ต้องทำเองหรือว่าถ้ามีผู้ชายเขาก็คือคุณเข้าใจป่ะผู้ชายสมัยนี้เขาก็ลดให้เอเข้าใจนะเอว่าลดความเป็นแมนลงจากสมัยก่อนรุ่นปู่รุ่นย่าเรานะรุ่นปู่รุ่นย่าเราเนี่ยคือแมนก็คือแมนแท้ๆเลยนะ ส่วนผู้หญิงก็คือฉันไปทำงานบ้านงานเรือนคือแยกกันชัดเจนคล้ายๆว่าผู้ชายไปทำงานนอกบ้านผู้หญิงก็อยู่ในบ้านทำนู่นทำนี่แต่พอมายุคนี้เนื่องจากผู้หญิงก็ต้องออกไปทำงานนอกบ้านก็เลยต้องช่วยตัวเองเยอะส่วนผู้ชายพอผู้หญิงช่วยตัวเองเยอะก็เลยจะลดบทบาทความเป็นผู้ชายในการที่จะต้องมาทำงานผู้ชายพอรู้สึกว่าเอ๊ะผู้หญิงก็ทำได้เหมือนฉันนี่หว่าแล้วทำไมฉันต้องช่วยวะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าใครสังเกตเวลาเราไปนั่งรถสาธารณะต่างๆที่บอกว่าเอื้อเฟื้อให้แก่เด็กสตรีและคนชรา บางทีเขาก็ผู้ชายมันก็เริ่มคิดแล้วนะอ้าวแล้วทำไมอ่ะมันก็เท่าเทียมกันแล้วนี่ก็เห็นมันเรียกร้องสิทธิ์กันนักนี่ ผู้หญิงจะหญิงจะชายก็เท่าเทียมกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะมาขอสิทธิพิเศษในการนั่งรถสาธารณะอะไรอย่างงี้เหรอมันก็เป็นประเด็นถกเถียงไปอันนั้นก็ไม่ว่ากัน แต่ที่จะบอกก็คือ พี่หลิงเหรอสัมภาษณ์นี้พี่หลิงบอกว่าอะไรรู้ป่ะ พี่หลิงมีช่วงหนึ่งบางช่วงบางตอนบอกเป็นภาษากวางตุ้งว่าตอนที่น้องออมบอกว่าน้องออมกำลังพูดอยู่น้องออมบอกว่าปีนี้ก็จะกินให้เยอะขึ้นนอนหลับให้เยอะขึ้นแล้วก็จะออกกำลังกายให้เยอะขึ้นจะได้แข็งแรงแล้ว น้องออมก็ยังพูดไม่ทันเสร็จดีนะแต่น้องหลิงพอดีนึกขึ้นมาได้น้องหลิงเลยพูดใส่บอกอ้อนึกขึ้นมาได้เป็นภาษากวางตุ้งเลยค่ะ พี่หลิงบอกว่าอะไรรู้ว่าในปี 2025 นี้หรอก็อยากจะ เล่นหนังฮ่องกง ใช่พี่หลิงใช้คำว่าหนังนะอยากเล่นหนังฮ่องกงค่ะอันนี้ก็เขาบอก 2025 เลยนะ 2025 นี้หลิงอยากจะ พี่หลิงใช้คำว่า สากล คือ go inter อ่ะ2025 นี้อยากจะ go inter ได้เล่นหนังฮ่องกงแล้วก็มีคนเข้ามาถามบอกว่าอย่างนี้ก็ต้องอยู่ฮ่องกงถ่ายทำพี่หลิงก็บอกใช่เป็นความคิดที่ดีนะอะไรอย่างเงี้ย ใจหายปะ แฟนๆหลิงออมใจหายปะ แล้วพูดเป็นภาษากวางตุ้งเสร็จแล้วน้องออมบอกเธอพูดอะไรอ่ะแล้วพี่หลิงบอกไม่บอก ใช่ไหมแล้วน้องออมก็เอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมนึกออกว่าคือแบบ คือ จริงๆนะเอรู้ว่าเอเข้าใจว่าไม่รู้หรอกเอไม่รู้หรอกเอเข้าใจว่าพี่หลิงอ่ะคงเคยมีเกริ่นๆกับน้องออมน้องออมเป็นเด็กฉลาดน้องออมรู้อยู่แล้วว่า ความใฝ่ฝันของพี่หลิงก็พี่หลิงบอกตั้งแต่ซอฟต์พาวเวอร์อะไรแล้วอ่ะการจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้คุณก็ต้องไปดังที่ต่างประเทศนู่นนี่นั่นใช่ป่ะจะมาจุมปุ๊กอยู่ไทยมันก็จะซอฟต์พาวเวอร์ยังไงอ่ะจะให้คนต่างชาติมาตามมันยากใช่ไหม คราวนี้น้องออมก็พอจะรู้แล้วแหละน้องออมเป็นเด็กฉลาดแต่ก็ไม่นึกว่ามันจะเร็วขนาดนี้หรือเปล่า แล้วพี่หลิงก็รู้ก็ไม่อยากให้น้องเสียใจหรือเปล่าหรือว่าคือคู่นี้ต้องบอกก่อนแต่ไหนแต่ไรคือเขาจะชอบแกมเล่นแกมจริงพี่หลิงก็ทำเป็นไม่บอกไม่บอกแต่ใจลึกๆอะเอว่าพี่หลิงแบบกลัวน้องแบบเอ้ยเธอพูดออกอากาศอย่างนี้เลยหรอคือคุณเข้าใจว่าคนอย่างพี่หลิงอะจะพูดออกอากาศให้สัมภาษณ์อะไรสู่สาธารณชนแสดงว่าพี่หลิงเขาแบบเขาค่อนข้างมั่นใจอะ เขาถึงพูดถ้าไม่มั่นใจอะเขาก็จะไม่พูดหรอกเพราะเดี๋ยวใช่ป่ะคือพี่หลิงอะ อะไรอะ คำพูดเหมือนทองคำเขาใช่พูดคำนี้ป่ะเขามีคำพูดอย่างนี้ป่ะนี่ก็ชอบเหลือเกินนะสุภาษิตแล้วก็พูดไม่ค่อยถูกแต่ประมาณนี้แหละคำพูดเป็นทองคำอะคุณ มันเป็นของแท้อะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ แสดงว่าเอเข้าใจว่าตอนเนี้ยมีทีมงานฮ่องกงนะมาติดต่อแล้วล่ะแต่กำลังพี่หลิงกับช่องสามอาจจะกำลังดูบทอยู่เอเข้าใจเองนะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะถ้าเจอถูกใจก็อาจจะไปเล่นแต่ถ้ายังไม่ถูกใจก็ยังไม่ ทำไมจะไม่ได้ ก็อย่างดาราไทยที่ไปถ่ายฮ่องกงหรอ ถ้ายุคนั้นหรอก็สรพงษ์ชาตรีเลยเนอะใช่ไหมที่มีไปเล่นอยู่บ้างแต่ตอนนั้นมันก็แบบเราก็เด็กมากเนอะก็ไม่รู้ว่ายังไงนะ ที่เห็นชัดๆก็คือคุณปอยตรีชฎาล่าสุดก่อนโควิดใช่ไหมก็ไปมาก็ไปใช้ชีวิตอยู่ฮ่องกงแต่ตอนนั้นคุณปอยสังกัดเอเจนซี่ที่ฮ่องกงเลยนะ แล้วก็ได้เล่นกับดาราเกรด A ของเขาเลยนะกูเทียนเลอร์โจหยุนฟ้าด้วยนะ แต่คุณเข้าใจป่ะความสวยของน้องปอยคือสวยจริงสวยจังนะเสียแต่ว่านั่นแหละเป็นสาวทรานใช่เรียกสาวทรานไหมอะเอก็ขออภัยถ้าพูดผิดนะคะ นะ ถ้าเป็นสาวจริงนะโอ้ย คุณปอยไปไกลกว่านี้อีกเยอะจริงๆนะ คุณเข้าใจป่ะคือถึงเขาจะบอกว่าฮ่องกงอะไรพวกเนี้ยเขายอมรับ LGBTQ เยอะแต่ใจท้ายที่สุดมันก็จะต้องมีบางคนอ่ะที่ก็จะยังแบบว่าก็ยังเป็นความคิดเหมือนสมัยก่อนอยู่มันก็ยังคละกันอยู่ต้องบอกก่อนว่าในช่วงนี้มันเป็นช่วงระยะเปลี่ยนถ่าย นะคะมันเป็นช่วงระยะการเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนความคิดว่าเฮ้ยมันก็มีนะที่คนที่แบบเป็นอีกเพศหนึ่งอย่างเงี้ยมันเป็นกำลังเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายอะคุณมันยังไม่เสถียรมันยังไม่ใช่มองว่าแบบไม่ใช่ว่าทุกคน 100% จะแบบ เท่าเทียมกันนะ LGBTQ ยังไม่ใช่มันเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายก็ต้องให้เวลานิดนึง ถ้าคุณปอยเป็นหญิงแท้เหมือนน้องหลิงเหรอโอ้ยเอว่าไปไกลกว่านี้เลยจริงๆนะคะจนถึงตอนนั้นเองจำได้เลยมีข่าวมาว่าคุณปอยเป็นแฟนกับกู่เทียนเลอร์อะนะก็ไม่รู้ว่าจะโปรโมทหนังหรืออะไรแต่พี่หลิงเหรอพี่หลิงสาวแท้แล้วสวยขนาดนี้แล้วพูดกวางตุ้งชอดอย่างนี้ เอว่ามีคนเสนอเข้ามาแล้วนะคะ น้องออมก็คงจะรู้แหละตังหงิดตังหงิดแหละก็รู้แหละเห็นไหมบางทีบางสามครั้งก่อนที่มันผ่านมาน้องออมก็จะแบบ เวลาพูด ถึงเวลาถ้าต้องแยกกันหรอก็อะไรแบบก็คงจะเจอกันอีกทีก็คงกอดกันแบบอะไรเฮ้ยเป็นไงอะไรอย่างเงี้ยแบบ และเอว่าถามว่าดีไหมเอาจริงๆนะไม่ช้าหรือเร็วมันก็ต้องมาวันนี้ เพราะฉะนั้น2025ถ้าพี่หลิงจะไปไปเลยค่ะเพราะว่าพี่หลิงก็30แล้วเนอะก็ต้องไปแล้วว่ามีอะไรมาก็ต้องไปถ้าพี่หลิงอยากเล่นก็ไป น้องออมก็คงไม่ขวางคราวนี้จะเป็นบทพิสูจน์เลยนะคะว่าห่างกันไปแล้วใจจะยังเหมือนเดิมไหม อันนี้ไม่ได้บอกนะยังไม่ลงความเห็นว่าเขาเป็นอะไรกันนะใจจะเหมือนเดิมไหมหมายถึงว่าความสนิทอะคุณเข้าใจปะ มันจะเหมือนคุณถ้าเป็นคนในครอบครัวรักกันแบบคนในครอบครัวนะไม่ว่าจะสถานะไหนพ่อแม่พี่น้องคู่รักคู่สมรสอะไรถ้าเป็นคำว่าครอบครัวถึงจะห่างกันไปเป็น10 ปี1 ปี2 ปี3 ปีกลับมา มันก็ยังแบบมันก็คือครอบครัวเราอะคุณเข้าใจป่ะแต่ถ้าเป็นเพื่อน เพื่อนเหรอถ้าเพื่อนสนิทก็อาจจะลองลงมาจากครอบครัวเนอะ ก็แต่บางคนเพื่อนสนิทก็สนิทกว่าครอบครัวเนอะ ก็เอาเป็นว่าเนี่ยแหละเป็นบทพิสูจน์ละกัน มาเร็วๆก็ดีนะความเห็น A 2025 เอาให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย คือเล่นเพียงเธอเสร็จแล้วน้องหลิงจะไปเล่นภาพยนตร์ที่ฮ่องกง โอ้ยถ้าเล่นภาพยนตร์ไม่นานหรอกค่ะคุณไม่กี่เดือนหรอกโอ้ยยังไม่ถึงปีเลย ถ้าเล่นซีรีส์ของเขาสินานนะ เอว่ามายิ่งเร็วยิ่งดีค่ะ เป็นบทพิสูจน์เลยให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย แล้วพวกเราก็จะได้หายคาใจไปเลย นะ แล้วพี่หลิงก็ได้ทำตามความฝันของพี่หลิงก็เป็นความสุขของพี่หลิง อะไรเป็นความสุขพี่หลิงเราต้องปล่อย ส่วนน้องออม อาจจะใจหายอยู่บ้างนะ เพราะว่าน้องออมเป็นฝ่ายอยู่ที่ประเทศไทยคงเดิม แต่พี่หลิงต่างหากที่เป็นฝ่ายไป แต่พี่หลิงก็คงบอกว่าฝ่ายไปไม่ใช่ไม่เจ็บนะ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เอพูดอะไรเนี่ยเอาเป็นว่าเข้าใจใช่ป่ะ เอว่ามาความเห็นเอนะ สรุปแล้ว 2025 ถ้าพี่หลิงจะไปถ่ายไปถ่ายเลยค่ะ ดีเลยให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยว่าจะเป็นยังไงจะหมู่หรือจ่าเอชอบอย่างนี้นะ ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย ไม่ต้องมารอปี2ปี3ปี4ไม่ต้อง นะคะเอาให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยนะ จะปังจะเปี้ยงจะอะไรก็ให้มันแบบจั่วมันหน้ามันเลยแบบนะ คนยุคนี้ใจร้อนนะคะนะ อ่ะทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ไม่รู้แหละ ถึงน้องจะอยู่ไทยหรือน้องจะไปไหนก็ตามทั้งสองคนน่ะ เรายังไงน้องก็ได้ชื่อว่าเป็นคนไทยนะ เอขอเรียกน้องหลิงว่าก็คนไทยนะ เพราะว่า พ่อแม่ก็อยู่เมืองไทยแล้วอะน้องชายก็อยู่เมืองไทยแล้วอะ ก็ขอให้น้องเขาไปได้ดีแล้วก็ไปสร้างชื่อเสียงให้คนไทยโกยเงินเข้าประเทศเยอะๆนะ เราขาดทุนมาเยอะแล้วนะคะ เราขาดดุลการค้ามาเยอะแล้วขอโกยกลับมาบ้างนะ อ่ะก็ตรงนี้ละกันสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ